นับแม่ เอออย่างเงี้ย แม่นับแล้ว
เนี่ย เอาไหม
แม่ยังอยาก
วันนี้
เด็ก
วันนี้แล้ว
คือเขา ไม่ไปแล้ว
วันนี้มาวันนี้สิมาเล่านิทานให้น้องกายฟังค่ะ แม่ ไอแพด แม่คือเป็นสันสันสู เขาผู้หายแฮะ ไอ วันนี้มาอ่าน
ที่หลัง
นิทานก่อนนอนกับน้องกายนะคะกระต่ายตื่นตูมค่ะ
นี่อะไรนี่อะไรอ่ะ
มีอย่างเนี้ยลูก
นี่น้ำเลย
ผมมียีราฟด้วย
ช้างเลย
ช้างด้วย
นี่แจ๋
เอาเฉีย
นี่หมีเลย
มีอะไรไม่มีด้วย
นี่ตัวลำไม่ละเขา
หนูกระต่ายทำอะไรลูก
ตั้ง ไป
กระต่ายเลยเฮ็ดหยังน่ะ
ตัว
มันมันเฮ็ดหยังมันแลน
ลำ
มันแลนหนีดิลูก เห็นปะ
ตั้ง หาแม่
อืมช้างมันแลนไปหา
แม่ลูกไก่นี่แหละ
อืม
นี่นี่อะไร
กระต่ายตื่นตูม
ไอ้ยแม่
ณป่าใหญ่ริมทะเลกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาลซึ่งมีผลดกเต็มต้น กระต่ายสีหยังลูกกระต่ายสีหยัง
นี่
กระต่ายสีมันโตสีหยัง
นี่
สีหยังล่ะ
นี่
บ่ฮู้ตีเดี๋ยวนี้
นี่อะไร
สีฟ้า
นี่ป้านี
เอ่ อจื้อว่าได้ดิลูก
นี่นั่นอะไรอ่ะ
มักตาล
อยากแกนั่นอะไรเลย
เออมักตาลมันหล่นลงมา ทันใดนั้นมีลมกระโชกแรงทำให้ลูกตาลร่วงลงกระโทกกระแทกพื้นเสียงดังสนั่นตุ๊บ อ่ะ พอกระต่ายได้ยินก็ตกใจตื่นขึ้นทันใดรีบกระโดดสุดกำลังพร้อมตะโกนลั่นว่าแผ่นดินไหว แล่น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 แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว มาเบิ้งมาเบิ้งมันมันมีอย่างแลนแน่นี่มาเบิ้งมาเบิ้ง
นี่อะไรอ่ะ นะ
มาเบิ้งมันมีอย่างแลนแน่นี่นี่มาเบิ้งมาเบิ้งก่อนนี่ อย่างแลนเนี่ยมันมีอย่างแลนแน่นี่ลูกอีหยังเนี่ย อันนี้แม่ตัวอย่างเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ จ๋า นี่โต นี่
อ้าว
หมี
พากันมาผู้หายแต่กันอันอันเครื่องนี้ผู้หายแฮง
นี่หมา
เอาเปลี่ยนกันต่อกัน
นี่แมว
การเปลี่ยนกันนะมึงก็เบิ่งติ๊กต็อกแม่กัน
โอ้ มึงมาตัวนึง
มันมันติดต่อบ่ได้
แม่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 
ฮะ
อืมอะไรลบละหมี
มีหยังล่ะลูก
แมว
แมว
แมวหมา
มีหมาพร้อม
นก
นก
บิน
นกบิน อือหือ
แค่
นกบินไปไหนลูก
บินไปนกต้นไม้
ดีนกอยู่เทิงต้นไม้
แมว
มีแมวพร้อมหมูแมวป่าติล่ะ
บ๊ายบาย
อืม
เจียบจับ
อืม
จับมือ
มันไปเฮ็ด มันเฮ็ดอีหยังกันน่ะ มันคือจั่งวุ่นวายแหละ
มันจับแขน
อืม
มันมาจับแขนเลย
มันจับเสียเลยติ โอ้ยเสียจั่งใดจั่งให้แมวจับน้อ จับเสียเลย มา มามั่วแท้แหม